ประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ยุทธการจุลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแห่งเรื่องราวเรื่องเด่นประเด็นฮอตวงการศิลปะนะคะ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวประเด็นฮอตหรือความรู้เกี่ยวกับศิลปะค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะโยอยู่กับอาจารย์ซาโต้ ทีฆวุฒิบุญวิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่โยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอาจารย์ซาโต้บอกว่าอาจจะเหนื่อยๆหน่อยเนาะ เพราะวันนี้ไปทำภารกิจเยอะมาก
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้หยุดอยู่เลย วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อนะคะกับศิลปะกันนะคะ คือพอดีว่าเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดเกริ่นถึงเรื่องของความเชื่อต่างๆไว้ เพราะสัปดาห์นี้เราก็เลยจะมามูเตลู
อืมครับ
นะคะ แต่ก่อนที่จะเรื่องของมูเนี่ยอ่ะถ้าถามอาจารย์สโตว่าให้คิดนะว่าภาพที่เกี่ยวกับงานศิลปะที่เกี่ยวกับมูที่เห็นบ่อยที่สุดอ่ะเออเป็นอะไร
อืมที่เห็นบ่อยที่สุดล่ะครับน่าจะเป็นภาพองค์พระพิฆเนศไหมครับพี่โยครับผมถ้าให้
ใช่ ใช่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 
ครับ ครับเชื่อว่าทุกบ้านต้องมี <laughs> นะครับผม
เราจะเห็น เออเราจะโดยเฉพาะอย่างเราใช่ไหมเราเป็นศิลปินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อองค์พระพิฆเนศเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราเห็นมากบ่อยมากแล้วก็จะมีปางต่างๆอ่า
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะคราวนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในส่วนของสัญลักษณ์ของขององค์พระพิฆเนศเองเนี่ยถ้าถ้าในในลักษณะของความเป็นรูปเคารพเนี่ยก็จะเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง
อืมครับใช่ครับ
อ่าแต่พอมาเป็นสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะเนี่ยเราก็จะเห็นในรูปแบบต่าง
อืมครับใช่ครับจนมาถึงในเอ่อปัจจุบันก็เป็น art ทอยด้วยนะครับพี่โย
ๆอ่าใช่ใช่ใช่
นะครับ ครับทำให้ รูปแบบของรูปเคารพขององค์พระพิฆเนศก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยด้วยครับ
ค่ะคราวนี้ว่าเราก็อย่างที่บอกว่าอย่างดั้งเดิมเราก็จะเห็นว่าถ้าพอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอย่างรูปทรงที่เป็นอ่าอย่างอย่างเทพเจ้าต่างๆใช่ไหมคะอย่างพระพิฆเนศเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นงานประติมากรรมไทยอ่าเราจะเห็นบ่อยในงานแบบงานแนวไทยใช่ไหมคะในประเพณีแล้วก็ไทยร่วมสมัยที่โดดเด่นที่ที่ถามว่าพี่โยนะรู้สึกก็ประทับใจก็คืออ่าพระพิฆเนศอ่าประติมากรรมของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
อืม ครับ โอ้อันนี้เป็น master ของไทยเราเลยครับผม
เนาะ
ครับ
คือเป็นงานถือว่าเป็นงานต้องบอกเป็นงานพุทธศิลป์
อ่าครับ
คือคืออ่าเป็นงานพุทธศิลป์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราเคยได้ยินเนี่ยท่านพูดก่อนหน้านี้ก็จะมีบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าเคยจำได้ว่าท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่าเออเนี่ยไหนๆที่มันจะต้องมีการนั้นแล้วเนี่ยมันควรทำออกมาให้ดูงดงาม
อืมครับใช่ครับผม
อ่า
จริงๆแล้วความความเชื่อของประเทศไทยเราเป็นลักษณะของพหุวัฒนธรรมครับพี่โย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็เป็นรับความเชื่อมาจากทางศาสนาพราหมณ์ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ของคนไทยเราก็จะรับทั้งพุทธทั้งพราหมณ์เนี่ยมาร่วมกันดังนั้นเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ในพุทธศิลป์ของของคนไทยหรือช่างจิตรกรไทยเนี่ยเราก็จะเห็น
ค่ะ
อ่าความเชื่อในบริบทของความเป็นพราหมณ์ด้วยความเป็นพุทธด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้อ่าในส่วนขององค์พระพิฆเนศของท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยก็เป็นการ อ่ารังสรรค์บรรจงให้เป็นพระพิฆเนศที่มีความร่วมสมัยแล้วก็มีความเป็นอ่าความเป็นไทยนะครับสูงมากในในผลงานของท่านครับผม
ค่ะ ค่ะในขณะเดียวกันมีก็มีอัตลักษณ์ของความเป็นท่านอาจารย์เฉลิมชัยคือลายกนก
โอ้โหครับผม
อ่า
อากาศกนกที่ดูแหลมเฟี้ยวล่องลอยขึ้นไปสู่ในอากาศนะครับดูเบาครับดูเบาดูอ่าเหมือนท่านมีพลังบางอย่างที่ล่องลอยขึ้นสู่ที่สูงได้จากลายกนกที่ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ไว้นะครับ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วซึ่งซึ่งทำให้คิดถึงความเป็นสวรรค์เนาะ
อืมครับ
และลายกนกของท่านเนี่ยเราก็จะเห็นต่อในวัดร่องขุ่นถูกไหมคะ
ครับใช่ครับผม ผมผมรู้สึกว่าลายกนกของท่านอาจารย์เฉลิมชัยครับพี่โยทำให้เรารู้สึกสะถึงสภาวะของสวรรค์เพราะว่าลักษณะของเวลาเราดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพุ่งพวยพุ่งขึ้นสู่อากาศเหมือนสภาวะไร้น้ำหนักครับพี่โยถ้าไปดูทั้งงานจิตรกรรมของท่านหรือว่าในตัวสถาปัตยกรรมหรือประติมากรรมของท่านนะนะครับเราก็จะเห็น
ใช่ใช่
element ที่มันสามารถถ่ายทอดความเป็นนามธรรมที่ให้ความรู้สึกถึงความเบาสบายล่องลอยได้ครับ
ค่ะหรือแม้กระทั่งภาพผลงานของท่านที่ใช้สี
อืมครับครับผม
นะคะ ใช้สีที่เราเห็นแล้วแบบโอ้โหมันดูล่องลอยนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งกับการที่สร้างสรรค์ผลงานเพราะว่าที่ยกตัวอย่างเนื่องจากว่าเราจะเห็นผลงานที่แนวแนวความเชื่อและศิลปะในงานจิตรกรรมไทยเยอะนะคะหรือจิตรกรรมไทยร่วมสมัยเนี่ยเยอะทีเดียวถูกไหมคะอ่ะแล้วอย่างอ่ะอย่างอย่างที่สองนะคะถ้าเกิดนึกถึงจะนึกถึงอะไร
ครับ ครับ อืม <laughs> ที่สองใช่ไหมครับผมติ๊กตอกติ๊กตอก
<laughs>
ครับผมผมนึกถึงแต่องค์ท่านพระพิฆเนศนะครับผมอย่างที่สองก็อาจจะเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหมครับพี่โยอย่างเช่น
อ่าอ่า
อ่ามาต้องที่บ้านต้อง
ม้าแปดตัว
ม้าแปดตัวต้องมีปลาคาร์ฟปลาทองหรือต้องเป็นรูปภูเขาน้ำตกลักษณะนี้ก็จะเป็นเป็นงานศิลปะที่มีความเกี่ยวพันเรื่องกับเรื่องของฮวงจุ้ยครับผม
ใช่ใช่ คือม้าม้าแปดตัวเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเห็นม้าของท่านอาจารย์สะอาดถนอมวงศ์ก็แปดตัวก็มันเป็นความเชื่อแล้วแต่ละม้าที่ดีคือจะต้องวาดออกมาม้านี่ต้องพุ่งทะยานด้วยนะ
อ่า ครับ ครับใช่ครับ
ม้าหลับไม่ได้
ครับใช่ครับ เป็นเป็นมาแล้วก็ตำ
ซึ่งซึ่งซึ่งตรงเนี้ย
ครับแล้วก็ตำแหน่งตำแหน่งก็ด้วยครับพี่โยตำแหน่งในการติดตั้งผลงานศิลปะว่าต้องเป็นตำแหน่งนี้ถึงจะทำให้ให้กับความเป็นอยู่ของอ่าผู้เจ้าของบ้านเนี่ยครับมีความเจริญรุ่งเรือง
ตำแหน่ง ค่ะโอ้แล้วก็ปลาเนาะที่เราจะเห็นก็จะเป็นปลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเหล่านี้มันล้วนล้วนแต่แล้วแต่ว่าเป็นความเชื่อพอเอาเป็นความเชื่อแล้วมาใส่กันในส่วนของงานศิลปะเนี่ยมันก็มีความงามเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ครับ อืม ครับ ครับใช่ครับ
มีทั้งความเชื่อแล้วก็มีทั้งความงามถูกไหมคะหรือแม้กระทั่งที่บอกว่าอ่ะอย่างอย่างก็จะมีนะอย่างบางที่เรื่องเรื่องของความเรื่องมีข้อห้ามเหมือนกันก็บอกว่าอะไรห้ามนำรูปยักษ์
ครับผม อ่าห้ามนำรูปใหญ่
อ่าเข้าบ้านอ่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าอ้าวแต่ก็มีช่วงที่เขาฮิตนางพันธุรัตน์
อืมครับผม
อ่าท้าวเวสสุวรรณอ่า
ท้าวสวรรณใช่ครับ
อ่า เนี่ยที่แบบว่าที่ที่มีมันมีความเรียกว่า top hit แต่ top hit ใช่ไหมคะ
อืมครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งน่าจะเป็นช่วงปีที่แล้วไหมโอ้โหท้าวเวสสุวรรณนี่นะมีทั้งออกมาทั้งประติมากรรมทั้งงานจิตรกรรมออกมา
ครับ
ค่ะเพราะว่ามีความเชื่ออย่างเรื่องอย่างอย่างนางพันธุรัตน์ก็จะเชื่อในเรื่องของสังทองที่เรียกน้ำเรียกอ่าเรียกปลาได้ไอเรียกปลาใช่ไหมคะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบว่าอุดมสมบูรณ์อ่าก็จะเป็นความเชื่อก็จะพากำลังสรรสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วในส่วนของพี่โยขออนุญาตสอบถามที่ที่บ้านของพี่โยมีมีเอ่อศิลปะกับความเชื่อตรงนี้มีกี่ชิ้นครับผมมีอะไรบ้าง
เนี่ย ก็ที่พูดมาที่พูดมาเนี่ยก็มีทุก
มีหมดเลยใช่ไหมครับ <laughs>
<laughs> อย่างภาพข้างหลังเป็นพญาครุฑอย่างเงี้ย
ครับ
ปีนี้เขามีความเชื่อเรื่องพญาครุฑมา
อ่าครับ ครับยังไงครับพี่โยครับปีนี้
ก็คือว่า <laughs> คือมันเป็นความเชื่อที่เราเห็นเขาเชื่อกันนะนะบอกว่า
ครับ ครับ
ปีปีที่แล้วเนี่ยนะจะเป็นเอ่อจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะคนก็จะนิยมนะคะก็จะไหว้ท้าวเวสนะคะพอปีเนี้ยเขาก็เชื่อว่าพญาครุฑมา
อืม
ก็แบบว่าให้นับถือในส่วนของพญาครุฑอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมา
ครับ
ก็จะเป็นเป็นเหมือนปีๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับพญาครุฑเนี่ยถ้าถามพี่โยนะ
ครับ
งานพุทธศิลป์พญาครุฑที่ชอบแล้วรู้สึกประทับใจต้องเป็นของท่านอาจารย์สุวัฒน์แสนขัตติยรัตน์ผู้ล่วงลับไปแล้ว
อืมครับผมครับงดงามมากครับงานจิตรกรรมของอาจารย์
อ่า งดงามพญาพญาพญาครุฑของคือคือถ้าถามว่าถ้าเป็นงานที่เป็นลักษณะของของสัตว์หิมพานต์ทั้งหลายอะค่ะ ท่านอาจารย์สุวัฒน์เนี่ย ทำได้ดีมากๆนะคะและท่านก็ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านก็มีหนังสือนะคะหิมพานต์ซึ่งถือว่าเป็นแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นตำนานอะ
ครับ ครับ
เป็นอีกหนึ่งตำนานอีกหนึ่งบทของวงการศิลปะไทยเลยนะคะอันนั้นเราก็จะเห็นแบบโอ้โห คือคือความอลังการเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบอย่างที่อาจารย์สโต้ว่าพอครุฑร่วมสมัยใช่ไหมเราก็จะแบบครุฑหน้าตาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
ครับ ครับศิลปครับศิลปินสมัยใหม่ก็ได้ครับก็นำเอาความเชื่อที่มีอยู่นะครับในอดีตเขาก็มามาประยุกต์เปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์เป็นครุฑในแบบฉบับของตัวเองหลายท่านนะครับจนมาถึง
ค่ะ
art toy เราก็จะเห็นนะครุฑที่เป็น art toy น่ารักน่ารักหรือแม้แต่องค์พระพิฆเนศที่ดูแล้ว น่ารักอะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ร่วมสมัยเหมือนกันครับพี่โยครับผม
ค่ะ คือเราได้ยินมานะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี art toy ที่เอ่อที่เป็นรามเกียรติ์
อืมครับผม
เออแต่ละคนก็เตรียมแล้วแล้วก็แอบถามกระซิบมาว่ามีจุ่มไหมเออ
อืมครับ
เขาบอกว่าจุ่มไม่มีไม่มีให้จุ่มเพราะว่าถ้าจุ่มมันต้องลงทุนสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นนะคะจุ่มมาหาขาจุ่มทั้งหลายเนี่ยคือจะบอกว่าเออคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอาจจะงงนะว่าอะไรคือจุ่มอะไรคือจุ่มคือในวงการ
<chuckles> อืม อืม <chuckles>
<laughs> ในวงการของการเก็บงาน art toy เนี่ยคำว่าจุ่มก็คือสุ่มค่ะ
ครับ
อ่ากล่องที่ว่าสุ่มมาโดยที่เราไม่รู้ว่าเอ่อตัวตัวข้างในเนี่ยค่ะหมายถึงว่า art toy เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง อ่านะคะสมมุติเขาก็จะมีแบบว่ามีทั้งหมดเนี่ยหกแบบด้วยกันใช่ไหมคะคราวนี้ว่าเราก็จะไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเลือกมาซื้อมาเนี่ยมันจะมันจะเป็นตัวไหนอ่าแล้วพอเราไปจุ่มมาปั๊บเนี่ยเราเนี่ยเอามาปุ๊บเนี่ยเกิดเราไม่ได้ตัวอย่างที่เราอยากได้ใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็จะจุ่มไปเรื่อย <laughs> แล้วแล้วทำไมมันมันมันสนุก
อืมครับ
เออมันสนุกนะคะ อันนี้เห็นไหมคะก็มันก็มีความเชื่ออยู่นะคะว่า
<chuckles> ครับ
ว่าเออเนี่ยเราก็อยากจะได้แบบว่าตัวหรือว่าอา art toy ที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ถูกโฉลกกับตัวของเราอืม
อืมครับ
ค่ะแล้วของอาจารย์ซาโต้เนี่ยอาจารย์ซาโต้ในบ้านอาจารย์ซาโต้เนี่ยมีบ้างไหมคะที่เป็นเรื่องราวของความเชื่อแต่เป็นงานศิลปะ
อ่าของความเชื่อเป็นงานศิลปะใช่ไหมครับก็จะมีองค์พระพิฆเนศครับพี่โยผมเชื่อว่าศิลปินทุกท่านก็จะมีเอ่อองค์ท่านเป็นองค์เคารพนะครับเพราะว่าในวงการศิลปะหรือวงการบันเทิงหรือวงการต่างๆครับเพราะว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับก็จะมีองค์พระพิฆเนศครับอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมีความเชื่อว่าผมอะเคยมีโอกาสได้ได้ไปสนทนากับอาจารย์ที่สอนเรื่องฮวงจุ้ยครับพี่โย
ค่ะ
อ่าผลงานศิลปะทุกชิ้นเนี่ยมันส่งผลต่อฮวงจุ้ยเหมือนกันในบางครั้งอย่างเช่นผมอ่าปั้นรูปกระต่ายเนี่ยครับพี่โย
อ่าอ่าอ่าฮะ
มันอ่าอาจารย์ฮวงจุ้ยก็ก็สามารถที่จะตีไอตัวกระต่ายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของฮวงจุ้ยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะดังนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอ่างานศิลปะแอบแตกสีแดงครับพี่โยสีแดงเนี่ยเขาเขาเปรียบเทียบว่าเป็นเป็นพลังของหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หมายเลขหนึ่งหมายความว่าจะเป็นสีของฮวงจุ้ยที่แสดงถึงพลังอำนาจ
อือหือ
พอผมนั่งนั่งวิเคราะห์แล้วเนี่ยในเชิงจิตวิทยาของสีอะครับพี่โยสีแดงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามันก็จะให้เอ่อความรู้สึกถึงพลังอำนาจเช่นกันแล้วมันก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อได้ว่าความเชื่อของหลักฮวงจุ้ยนะให้สีแดงเป็นหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งคือพลังอำนาจอันนี้ก็
อืม
มันก็เลยมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถที่จะมาตีความหรือมาใช้ ใช้ร่วมกับงานศิลปะร่วมสมัยได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความ เป็นความรู้สนุกสนุกที่อ่าที่เป็นความเชื่อเรื่องส่วนตัวอ่าเรื่องส่วนบุคคลด้วยนะครับพี่โยนส่วนนี้นะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ที่ถ้าเรียนรู้ไว้ผมว่าก็เป็นประโยชน์กับทั้งศิลปินและผู้สะสมได้ด้วยครับพี่โยครับ ครับ
พี่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอ่ะเริ่มอยากรู้แล้วว่า
ครับ
เดี๋ยวอะเพราะว่าของเราก็จะมี collector เนี่ยฟังอยู่นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราแอบกระซิบกันต่อว่าถ้าเกิดนะอาจารย์ซาโต้พอมีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยอะถ้าเกิดว่าสีแดงหมายถึงเลขหนึ่งนะแล้วอะไรนะคะเกิดว่าเป็นโทนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นหมายเลขอะไรแต่ต้องพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
อ๋อ ครับ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดแห่งศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง พบกับผม วิชาวัชรานันท์ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด รายการร้อนวิชา
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงศ์ไวยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมง และเวลา ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็น ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ รู้ทันเกมการเมือง จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม และ Facebook คิว เอฟ เอ็ม
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวของศิลปะนะคะกับความเชื่อนะคะแล้วก็ค้างไว้สีฟ้าอาจารย์ซาโต้บอกสีสีฟ้าจำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับผม
<laughs> อาจารย์อาจารย์ซาโต้จำสีอะไรได้บ้างอ่า
อ่าผมจำได้แค่สีแดงครับพี่โย นะครับเพราะว่าเป็นเอ่อเพราะว่าเชื่อมโยงกับตัวเองที่จำได้เพราะมันเกี่ยวกับตัวเองเพราะว่าพอมันจะเกี่ยวกับเรื่องของพื้นดวงของคนเกิดวันนี้ขาดหมายเลขอะไรเราต้องเติมอะไรเข้าไปอันนี้ก็เป็นหลักการที่ที่อาจารย์ฮวงจุ้ยได้ได้อ่าได้ถ่ายทอดมาครับพี่โยส่วนหนึ่งบางส่วนนะครับครับ
ฮะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นสุดขึ้นซับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบุคคลกรุณาใช้วิจารณญาณในการในการรับฟังนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับคลิปนี้ <laughs> ครับ ครับ
ค่ะค่ะก็เหมือนเหมือนตอนที่พี่จัด exhibition นะคะเมื่อประมาณกับสองปีก่อนนะคะ
ครับ
แล้วแบบว่าทำเรื่องของสีนำโชคโอ
อืม้ ครับ
exhibition นั้นนะขายดิบขายดีขายขายเกือบหมดทั้ง exhibition น่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อได้แรงบันดาลใจมาจากแสงไฟใต้ใต้แม่น้ำโขงที่บังเอิญได้เห็นใช่ไหม
อืม
เชื่อไหมว่าพอเป็นอย่างนั้นนะโอ้โห คนเชื่อ
ครับ
เออแล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลที่เราก็จะบอกว่า ภาพนี้นะมีสีนี้สีนี้สีนี้มันเหมาะกับคนวันนี้วันนี้ถูกไหมคะ
อืมครับ
เขาเอาไปก็ถือว่าเออเป็นส่วนและสีไหนคือคืองานศิลปะของเราจะกลายเป็นว่าจะบอกว่าเราจะไม่มีสีที่เป็นกาลกินีกับคนที่เอาไปเลย
อืมครับ
อ่า แต่โต้ใช่ไหมว่า exhibition นี้นะ แม้แต่ทั้งแม้กระทั่งชาวต่างชาติคือพี่อ่ะใช้แบบว่าสำรวจไงโดยการให้ให้อ่าทำเป็นอ่าเราไม่มีสูจิบัตรใช่ไหมคะแต่เรามีโปสการ์ด
ครับ ครับ
ชาวต่างชาติมาดูเนี่ยพอเขารู้ว่าแนวความคิดเราเป็นอย่างนี้นะเขาเช็คดวงเกิดเขาเลยนะว่าเขาเกิดวันอะไร
อืมครับผม
เพื่อจะมาขอโปสการ์ดจากเราไป
อืม
เออแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เชื่อเรื่องนี้คือคนจีน
ครับ ครับผม
คนสิงคโปร์อย่างเงี้ยคนไต้หวันอย่างเงี้ยเออ
อืมครับ
นั่นน่ะก็เลยทำให้รู้ว่าไอ้เรื่องราวที่เกี่ยวกับความเชื่อนะคะมันมีอยู่ทั่วโลกจริงๆ
ครับ ครับใช่ครับ
ใครๆก็อยากโชคดีอืม
ครับใช่ครับ หรือทำให้ผมนึกถึงพี่โยเคยเห็นยันไหมครับยันที่ที่ใช้เขียน drawing ปากกา แล้วก็อ่าพอเขียนรวมๆออกมาแล้วกลายเป็นภาพที่เป็นภาพแอบสแต็กนามธรรมที่สวยงามมากเลยครับพี่โย
พี่เคยไปสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์เขียนยันต์
ครับผม อ่า
อืม
ครับผมเป็นไงบ้างครับพี่โย
และอาอาจารย์อาจารย์ท่านนั้นพี่จำชื่อไม่ได้เพราะว่าหลายปีแล้วนะคะท่านเขียนยันออกมาเป็นงานศิลปะและสวยมาก
ครับ ครับสิ่งที่ผมทึ่งก็คือเรื่องของ skill การ drawing ของท่านครับพี่โยท่านไม่ได้ร่างนะครับแต่ท่านค่อยๆเขียนแล้วกลายเป็น
ค่ะ วาดสด
วาดสดแล้วมันมีความลึกมันเป็นทักษะของของในด้านศิลปะขั้นสูงอะครับที่สามารถที่จะทำอ่างานนามธรรมออกมาให้มันเกิดคล้ายๆกับความเป็นเลขาคณิตที่มัน balance กันได้แล้วก็การใช้สี
ค่ะ
texture ทุกอย่างถ้ามองเป็นศิลปะนามธรรมเนี่ยก็ดูแล้วสมบูรณ์สวยงามครับพี่โยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งแบบตอนนั้นเนี่ยคือบอกโอ้โหเก่งมากแล้วท่านก็ไม่ได้เรียนมาจากไหนนะบอกว่าเรียนศึกษาด้วยตนเอง
ครับผม
อืมพอมันมองพอมันเป็นที่บอกเขาว่าพอเอาศิลปะและความเชื่อมาเนี่ย
ครับ
มันเพิ่มมันความเชื่อมีอยู่แล้วใช่ไหมคะมันเพิ่มเติมคือเรื่องของความงาม
ครับ ใช่ครับผม
อ่า
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญค่ะ
ครับใช่ครับผมว่าประโยชน์ของความเชื่อเนี่ยหนึ่งคือมันให้กำลังใจใช่ไหมครับพี่โยมมันให้กำลังใจแล้วมันก็ให้พลังงานด้านบวกกับผู้ดูผู้ชมด้วยแล้วอ่าแล้วศิลปะกับความเชื่อเนี่ยอ่าถ้าถ้าในวงการศิลปะ
ค่ะ
อ่าร่วมสมัยเราอาจจะเอ๊ะเรากำลังพาสังคมย้อนกลับไปเกี่ยวกับความเชื่อเดิมๆหรือเปล่าอันนี้อันนี้อยากจะให้แยกกันนะครับพี่โยเพราะว่าผมเห็นส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือเรื่องของการเอาเอาความเชื่อเดิมมาประยุกต์ใช้กับศิลปะร่วมสมัยให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบศิลปะอ่าร่วมสมัยที่สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในปัจจุบันได้ อันนี้ก็จะเป็นทั้งช่องทางอาชีพหนึ่งของศิลปินด้วยนะครับแล้วก็เป็นอ่าเป็นผลงานหรือเป็นนวัตกรรมทางศิลปะร่วมสมัยให้กับคนเราได้เสพด้วยนะครับแล้วก็แล้วเราก็ไม่ได้มองว่าความเชื่อนี้จะอ่าจะเป็นตัวบล็อกทำให้การสร้างสรรค์สิ่งใหม่เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับอยากให้ท่านให้ผู้ฟังแยกกันอยู่นะครับว่ามันคนละบริบทกันครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ เพราะว่าที่บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าณวันเนี้ยนะคะแม้กระทั่งน้องๆรุ่นใหม่ๆหรือคนรุ่นใหม่ๆก็ให้ความสนใจ ในเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ ไปไปมาๆแล้วว่าเชื่อดูมากกว่ารุ่นของเราอีกนะอาจารย์สโต้
ครับ อ่าจริงครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันผมว่ารุ่นรุ่นใหม่ก็ชอบเอ่อครับชอบมีความชอบเรื่องมูเรื่องอะไรอันนี้สังเกตจากเอ่อ
โอ้
จากโซเชียลนะครับในใน TikTok หรือแบบฟอร์มเอ่อแพลตฟอร์มต่างๆคือคนรุ่นใหม่
ค่ะ
gen ใหม่เนี่ยก็จะชอบเรื่องมูเตลู มากๆสูงมากครับพี่โยครับในครับในทุกๆด้าน
อ่า ค่ะมีมีหลายจิตสัมผัสเลยอะเอาง่ายๆ
อืมครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าค่ะเออแล้วอยากจะถามว่าอย่างอย่างอาจารย์สโต้ใช่ไหมก็อยู่กับเด็กๆเยอะถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ผลงานศิลปะของน้องๆเป็นยังไงบ้างมีไหมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
อืมค่อนข้างหลากหลายครับพี่โยก็ก็มีบ้างครับมีบ้าง นะครับถ้าแต่ก็ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับที่เป็นลักษณะของคนที่อ่าน้องๆที่ทำ art toy นะครับที่เอาเรื่องความเชื่อมาผสมกับ
อ่า
art toy หรือจะเป็นอ่าน้องๆนักศึกษาที่ทำงานในลักษณะของอ่าจิตรกรรมอ่าแบบไทยอะครับก็ก็จะเอาเรื่องความเชื่อแบบอ่าแบบไทยมามามา
ค่ะ
มานำเสนอเหมือนกันครับพี่โยครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีลักษณะของของเทพต่างๆด้วยอะที่เราเห็นใช่ไหมคะแล้วที่เราจะได้เห็นมากๆคืองานพุทธศิลป์ที่ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะคะที่จะมีปางต่างๆและก็งดงามแล้วก็แต่ละท่านก็พยายามจะสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองแล้วและมากกว่านั้นคือด้วยด้วยขออนุญาตนะคะน้องชายเป็นเป็นเซียนพระ
ครับ ครับ อืมครับผม
นะคะ เขาก็จะเอามาให้ดูเลยพี่โอ เนี่ยสวยไหม ครุฑนี้สวยจังเลยเหรียญนี้บอกว่าอ้าว
ครับ
อันนี้บอกว่าไม่บอกว่านี่ที่ทำเนี่ยนี่คือขายทั่วไปนะ
อืม
กลายเป็นว่าวิวัฒนาการของเหล่าบรรดารูปทรงหรือลักษณะนะคะไม่ว่าจะเป็นของพระเครื่องต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาที่งดงามมากขึ้น
ครับ
สวยมากขึ้นบางทีอาจจะไม่ใช่มาจากศิลปินชื่อดังนะคะแต่ก็สวยงามก็กลายเป็นว่าเอ้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะมันตอบมันตอบโจทย์ถ้ามันถ้ามันไม่ดีจริงขึ้นมาเนี่ยคนคงไม่ลุกขึ้นมาทำให้ได้เราจะได้เห็นพระสวยๆเยอะขึ้น
อืม อืมครับใช่ครับผม
ถูกไหมคะพระสวยเยอะขึ้นค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าผมมองว่าเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาเนี่ยเป็นเป็นต้นทุนหรือในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาได้วิจิตรบรรจงอะครับพี่โยมยิ่งศิลปินมีความศรัทธามากเท่าไหร่ความงดงามที่ศิลปินได้รังสรรค์ออกมาเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งแสดงออกมาได้ได้มากขึ้นนะครับผมตรงนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าถามว่าที่พี่โยประทับใจใช่ไหมคะถ้าถามเรื่องของความเชื่อเนี่ย
อืม
ก็คงจะเป็นนางนางกวัก อ่า
อืมครับผม
อ่าที่จะที่ว่าเราจะมีความเป็นตุ้ยนุ้ยอะไรอย่างเงี้ยของของครูบาใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ซึ่งท่านก็ให้เหตุผลบอกว่าก็ในเมื่อนางกวักก่อนเงินก็ต้องอุดมสมบูรณ์
อืมครับใช่ครับ
อ่าอย่างเงี้ยก็ออกมาก็ดูน่ารักนะคะเอ่อขออนุญาตเรียกนางกวักน่ารักได้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะแต่งามอ่ะชอบชอบ
ครับ ครับ หรือเป็นแมวกวักใช่ไหมครับพี่โยอ่าก็ครับก็พัฒนามาจากอ่า
อ่า
concept ของการเรียกทรัพย์เหมือนกัน นะ
ค่ะ
นะครับ
เห็นไหมคะว่าไอ้ความเชื่อที่บอกเราว่ามันก็สามารถที่จะดัดแปลงออกมาได้ได้มากมายหลากหลายเลยจริงๆนะคะในเรื่องของมุมมองของของศิลปะนะคะแล้วแล้วและที่สำคัญคือที่บอกค่ะว่ามันมันตอบโจทย์คนนะคะ
อืมครับ ครับ อืมครับ
อย่างเราอย่างที่บอกว่าอะอย่างปีเสียใช่ไหมคะปีเสียได้เพิ่งจะมีโอกาสได้ได้ไปที่อ่าที่ฮ่องกงที่มาเก๊ามาเราก็จะเห็นปีเสีย
อืมครับ
ปีเสียเขาก็จะมีปีเสียตัวผู้ปีเสียตัวเมีย
ครับ
เออ แล้วก็จะมีแบบลักษณะต่างๆหรือแม้กระทั่งม้ามีโอกาสได้ไปเห็นเอ่อที่ที่มาเก๊าได้เห็นเอ่อม้าที่ทำจากหยกโอ้โหอาจารย์สโต้
อืม
งามมาก
ครับ
อ่าเหล่านี้แหละค่ะแล้วเขาก็บอกว่าแน่นอนบอกม้าใช่ไหมคะกับพอทำเป็นจากจากหยกเขาก็มีความเชื่อเรื่องของหยกคนจีนเนี่ยนะคะ
ครับผม
ว่าอย่างไงแล้วพอเอาจากหยกเนี่ยเอามาสร้างเป็นงานประติมากรรมอ่ะ
อืม
นะคะ
ครับ
มันก็งดงามแล้วมันก็ด้วยด้วยตัวหยกเองมันก็มีคุณค่าอยู่แล้ว
อืมครับผม
อ่านั่นนะคะถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเรา ศิลปะต่อเขาเรียกศิลปะเนี่ยเข้ามารับใช้ทั้งในความเชื่อ นะคะของแต่ละคนถูกไหมคะ
ครับ
ศิลปะเนี่ยรับใช้มนุษย์
ครับ
อ่าแล้วมนุษย์ก็รับใช้ศิลปะด้วย
ครับ
อ่าเพราะศิลปะอย่างที่เราคุยกันมาเสมอค่ะว่าศิลปะเนี่ยต้องเอ่อสร้างมาจากมนุษย์
ใช่ครับผม
อือฮึนั่นนะคะดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเออนะเราพอนะวันนี้เราได้เห็นพัฒนาการของความเชื่อและก็งานศิลปะที่ไปด้วยด้วยกันควบคู่กันไปแล้วเนี่ย เราเห็นเนี่ยเราเราก็ชื่นใจ หรือแม้กระทั่งนะตอนนี้ก็นิยมของการทำ
อืมครับ
เอ ไอ
อ่าครับผม
เราจะเห็น เอ ไอ เยอะมาก นะคะซึ่งหลายคนก็กลัวกลัวเรื่อง เอ ไอ กันมากแต่เราก็จะพูดกันเสมอนะว่า เอ ไอ มันเท่ากับมันเป็นอีกอีกหนึ่งเครื่องมือ
ครับใช่ครับผม
ถ้าเราถ้าเราคิดอ่ะมันก็คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกว่ากว่าจะได้ได้ภาพหรือว่าสิ่งที่ต้องการอย่างที่เราอยากได้อ่ะพูดจะไม่รู้จะพูดเท่าไหร่อ่ะ
อืมครับ
เออ คือพูดเข้าไปเถอะบางทีพูดออกมาแล้วเราเรายังมาหาคำพูดที่ออกมาแล้วงาน เอ ไอ เนี่ยออกมาได้ได้ไม่เหมือนคนอื่นเขาเลย
ครับ ครับก็เป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับที่
ค่ะ
เอ ไอ ได้ได้พัฒนานวัตกรรมของของเครื่องมือทางศิลปะนะครับให้เราได้
ค่ะ
อ่าได้ผลงานศิลปะที่ผ่านกระบวนการนี้ขึ้นมาก็จะเป็น ความร่วมสมัยในอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ที่ผมมองครับ
อือหือ ค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชม อันนี้บอกเลยนะคะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างณวันนี้ถึงบอกว่าถ้าเราได้เห็นนะพระพระพิฆเนศในปางต่างๆนะคะ ขึ้นมาอาจจะเป็นปางที่ดูร่วมสมัยมากมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ
มันก็ตอบโจทย์ที่บอกว่าคนทำก็ทำด้วยความศรัทธา แต่เพียงแค่ว่ารูปลักษณ์มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยอย่างนั้นมันถึงได้ใช้คำว่าร่วมสมัย
ครับใช่ครับจะปรับเปลี่ยนไปตามรสนิยมของของมนุษย์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยด้วยครับพี่โยครับผม
อ่า ค่ะ อันตรงนั้นน่ะคือสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ที่บอกค่ะว่าศิลปะไม่มีถูกไม่ผิดไม่มีผิดศิลปะศิลปะไม่เคยทำร้ายใคร เพียงแค่ว่าต้องใช้นะคะ ตอบสนองความต้องการให้ถูกที่ถูกทาง แล้วก็ถูกวิธี
อืมครับ
อ่า
ครับ
นั่นนะคะคราวนี้นี่จะบอกคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวอาจารย์ซาโต้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานวิชาการ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ซาโต้
ครับผมครับอาจจะต้องขออ่าเวลาไปครับผมทำเขียนผลงานวิจัยบ้างบางส่วนครับก็อาจจะไม่ได้พบกันในทุกๆอาทิตย์นะครับผม
อ่าค่ะ แล้วก็เผื่อระหว่างระหว่างนี้อาจารย์ซาโต้ก็อาจจะได้ไปไปค้นหานะคะ เรื่องราวประเด็นใหม่ๆขึ้นมา หรือว่าวิชาอะไรใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยถ้าถ้ามีจังหวะเวลาดีๆอาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟัง
ครับผม
ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้มันมีอะไรอัปเดต หรือมันมีภูมิปัญญาวิชาใหม่ๆ เกี่ยวกับศิลปะยังไงบ้าง เพราะว่าการไปทำงานวิจัยมันต้องใช้เวลาเนาะอาจารย์
ครับใช่ครับพี่โยครับแต่ถ้ามีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังก็จะได้เอามาฝากได้เรื่อยๆครับพี่โยครับผม
อือฮึ อ่านั่นนะคะ เผื่อนี่นี่ไงอาจารย์สโต เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะกับพี่อีกเออ
<laughs> โอ้
แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์สโตนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องเตรียมเตรียมเรื่องราวของการทำตำแหน่งเนาะทางวิชาการ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทุ่มเทเวลาตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอาจารย์ว่างแล้วมีประเด็นอะไรสำคัญสำคัญนะคะ จะเชิญอาจารย์มาคุยด้วยอยู่แล้วนะคะ
ได้ครับพี่
งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ซาโต้มากๆเลยนะคะนี
ครับขอบพระคุณมากครับผ่ม
นะคะ ไม่ต้องคิดถึงการไปตามได้ใน Facebook แต่ Facebook เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันเพราะยุ่งมาก
<laughs> ครับผม
เออไม่ไม่ค่อยได้เห็นอัปเดตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมร่วมกันกันนะคะ ในกลางเดือน อ่า กลางเดือนตุลาคมเนาะ
ตุลาคมครับ
อ่า ซึ่งเราจะมีวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีนิทรรศการปรากฏการณ์แห่งดวงดาวและ สิบเก้าเปิดงาน
ครับ ครับเป็นการรวบรวมศิลปินนะครับทั้งรุ่นเด็กรุ่นใหญ่รุ่น
นะคะต้องไปเจอกับเรา
master รวมกันน่าสนใจมากครับนิทรรศการนี้
อ๋อน่าสนุกมาก ใช่แล้วก็มีแบบ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีการแสดงด้วยวันนี้เราเพิ่งไปประชุมกันมานะ จะเป็นการแสดงแบบอลังการมากเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็ติดตามก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะคะ
ครับผม
ถ้าไงคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะ ช่วงนี้หลายๆคนกลัวเรื่องน้ำท่วม อย่าไปกลัวทำใจ วันนี้ปีนี้ณเวลานี้มันหน้าฝนยังไงฝนก็ตก อ่า นะคะ แต่ต้องเตรียมความพร้อมและที่สำคัญต้องมีสติ อยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีสติแล้วเราก็จะเตรียมตัวรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนณตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอยู่บนถนนนะคะ ก็ขับรถดีๆ ที่ไหนฝนตกแล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ กลับบ้านไปนะคะ อาบน้ำนอนหลับฝันดี และพรุ่งนี้นะคะ เจอโยใหม่นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวของดนตรี วันนี้ฟังอะไร น้องลูกตาลและลูกนัดนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาฟังเพลงกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวไม่ใช่ฟังเพลงนะก็คือว่ามาคุยกับคนที่เขาเล่นดนตรี ว่าแต่ละคนแม้กระทั่งคนที่เล่นดนตรีเนี่ยเขาชอบนักดนตรีคนไหน เออ นั่นแหละนะคะ จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
สวัสดีครับ ผมหมอสุด